วันนี้พี่แต๋มจะชวนน้องๆมาทำ ice cream yogurt ค่ะ สวัสดีค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล เจอกันอีกแล้วค่ะ วันนี้พี่ต่ำก็ไม่รู้จะทำอะไรดีนะคะ บังเอิญว่ามีโยเกิร์ตเนี่ยนะคะ เหลืออยู่ในตู้เย็นนะคะ มันใกล้จะหมดอายุแล้วนะคะ แล้วก็ heavy whipping cream ก็ใกล้จะหมดอายุนะคะ ก็เลยหาเมนูที่จะต้องใช้2อย่างนี้มาทำนะคะ จะได้ไม่เสียของเนาะ วันนี้พี่ต่ำก็เลยคิดว่าจะทำไอศครีมโยเกิร์ตค่ะส่วนประกอบนะคะ อยู่ตรงหน้าพี่ต่ำนี้แล้วนะคะ ไปดูส่วนประกอบใกล้ๆกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างค่ะ ส่วนประกอบที่ใช้ทำไอศครีมโยเกิร์ตในวันนี้นะคะ ก็มี Heavy Whipping Cream นะคะ ครึ่งถ้วยตวงค่ะ โยเกิร์ตนะคะ เป็น plain โยเกิร์ตนะคะ 2ถ้วยตวง สารให้ความหวานครึ่งถ้วยตวง almond butter นะคะ แบบไม่ใส่น้ำตาลนะคะครึ่งถ้วยตวง ช็อกโกแลตชิพนะคะ ตามความชอบเลยค่ะ วันนี้พี่ต๋ำก็เอามาประมาณเศษ2เศษ3ถ้วยตวงนะคะ แล้วก็มีกลิ่นวานิลานะคะ ครึ่งช้อนชาค่ะ โอเคค่ะ พร้อมแล้วยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้วเรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ พี่ต๋ำก็อยากจะให้น้องๆนะคะ หาภาชนะที่เป็นโลหะนะคะ แต่ถ้าไม่มีใช้อะไรก็ได้นะคะ แต่ถ้าใช้เป็นโลหะเนี่ยนะคะ มันจะช่วยทำให้ไอศครีมของเราเนี่ยเย็นเร็วขึ้นนะคะ พี่ต๋ำก็จะเอาหม้อนะคะ เอาไปแช่ไว้ใน freezer นะคะ เนี่ยพี่ต๋ำก็แช่เอาไว้แล้วแหละ พี่ต๋ำก็แช่ไว้มาตอนนี้ถึงเวลานี้ก็ 3-4 ชั่วโมงแล้วนะคะ ก็แช่ไว้ประมาณนี้แหละค่ะ หรือว่ายิ่งนานยิ่งดีนะคะ เดี๋ยวพี่ต๋ำเอากลับไปแช่ใน freezer ต่อนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เรามาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ วันนี้พี่ต๋ำจะใช้เป็น food processor นะคะ น้องที่ไม่มี food processor ก็ใช้เป็นเครื่องปั่นธรรมดาได้นะคะ เราเอาเครื่องปั่นมาแล้วนะคะ เราก็เอาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เทลงไปในเครื่องปั่นของเรานะคะ ยกเว้น ช็อกโกแลตชิพนะคะ อันนี้เรายังไม่ใส่นะคะ อันนี้เราจะใส่ทีหลังสุดเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ใส่ ทุกอย่างนอกจากช็อกโกแลตชิพลงไปในเครื่องปั่นของเราเลยค่ะ เริ่มด้วยโยเกิร์ตเลยนะคะ โอเค ตามด้วย almond butter นะคะสำหรับ almond butter เนี่ยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยน้องสามารถใช้เป็น peanut butter ได้นะคะ แต่ต้องเป็น peanut butter ที่ไม่ผสมอะไรเลยนะคะ เป็น peanut butter ล้วนๆเลยค่ะ คนอเมริกันเนี่ยนะคะคีโตอเมริกันเนี่ยนะคะ เขากิน peanut butter นะคะ ถึงแม้เราจะบอกว่าเราจะไม่กินถั่วลิสงหรือว่าถั่วฝักกันนะคะ แต่ว่า peanut butter เนี่ยคนอเมริกันเขาก็ยกเว้นค่ะ เพราะว่ามันมีประโยชน์มากแล้ว ถ้านับ carb กันจริงๆนะคะ เราก็ไม่ได้กินมากถึงขนาดที่ carb ของเราจะเกินค่ะ โอเค ตามด้วย Heavy Whipping Cream โกหกนะคะ ต้องค่อยๆค่อยๆค่อยๆนะคะ Heavy Whipping Cream ใส่ลงไปให้หมดเลย แล้วก็สารให้ความหวานนะคะ พี่ต่ำใช้ erythritol ที่เป็นเกล็ดเหมือนน้ำตาลนะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ ตามด้วยกลิ่นวานิลานะคะ โอเค เสร็จแล้วเราก็จะทำการปั่นค่ะ จะเห็นว่า almond butter นะคะ มันก็มีติดๆอยู่ตรงข้างๆนะคะ เราก็ช่วยเขี่ยหน่อยนะคะ เพราะว่า almond butter ของเรานี่มันก็จะข้นมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องทำการช่วยเกลี่ยช่วยเขี่ยนิดนึง โอเค แล้วก็ปั่นต่อค่ะ โอเคค่ะ เราก็ปั่นให้ทุกสิ่งทุกอย่างเข้ากันดีเลยนะคะ แล้วเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ พี่ต๋ำก็เอาภาชนะที่แช่ freezer ไว้ตั้งหลายชั่วโมงเนี่ยนะคะ ออกมานะคะ แล้วพี่ต๋ำก็เทส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ลงไปในภาชนะนี้ละค่ะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ พี่ต๋ำก็จะเทช็อกโกแลตชิพลงไปนะคะ แล้วก็คนค่ะ texture ของมันก็จะประมาณนี้นะคะ แบบนี้นะคะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะหาภาชนะมาปิดนะคะ เอาฝานะคะมาปิดนะคะ เอาอะไรก็ได้เนาะ พี่ต๋ำก็มีเป็นพลาสติกอันนี้นะเอามาปิด โอเคมันก็ปิดได้พอดีเลยนะคะเสร็จแล้วก็เอาไปใส่ freezer ไว้1คืนค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูผลงานกันนะคะ มาแล้วค่ะนี่ค่ะพี่ต๋ำเพิ่งเอาออกจาก freezer นะคะ ก็จะเห็นว่ามันยังเย็นอยู่มากนะคะจะเห็นเป็นนี่ ยังเป็นน้ำแข็งเกาะอยู่ตรงก้นของหม้อนะคะพี่ต๋ำก็จะทิ้งเอาไว้สักประมาณ 15-20 นาทีนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ไอศครีมของเราหน้าตาจะเป็นยังไงค่ะ 20 นาทีผ่านไปแล้วนะคะพี่ต๋ำคิดว่าน่าจะโอเคแล้วค่ะก็เปิดฝานะคะ พี่ต๋ำคิดว่ามันน่าจะนุ่มพอแล้วนะคะแต่ดูความเย็นของหม้อสิคะเห็นไหมคะว่ามันเก็บความเย็นได้ดีมากเลย ยังเป็นเกล็ดน้ำแข็งอยู่เลยนะคะเนี่ย ยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลย <laughs> โห นี่เห็นไหมคะน้ำแข็งร่วงเลยค่ะว้าว คือว่าการใช้ วัสดุที่เป็นโลหะนะคะมันจะช่วยทำให้ไอศครีมของเราเนี่ยนะคะ เย็นได้เร็วแล้วก็เย็นได้นานค่ะโอเคพี่ต๋ำก็จะมาทำการตักไอศครีมนะคะยังไม่แน่ใจว่าจะตักได้ป่ะนะคะดูเหมือนว่ามันจะนุ่มแล้วนะคะ ลองดูค่ะโอ้ลืมให้ดูสีก่อน สีมันก็จะออก ละเรื่อละเรื่อแบบนี้นะคะเพราะว่าเราใส่ช็อกโกแลตลงไปช็อกโกแลตก็อยู่ข้างล่างซะโดยส่วนใหญ่นะคะ โอเคตักแล้วนะ อู้ได้แล้วได้แล้วจริงด้วย แข็งนิดนึงแต่ว่าก็พอจะได้แล้วนะคะต้องออกกำลังนิดหนึ่งนะคะ อู้ แข็งพอสมควรนะคะ <laughs> ได้มา1ลูกแล้วนะคะเดี๋ยวพี่ต๋ำจะตักอีกสัก2ลูกเนาะ ได้อีก1ลูกค่ะด้วยความยากเย็นนะคะลูกนี้ก็ใหญ่หน่อยนะคะ โอเคอีกสักลูกนะคะ ลูกนี้ ช็อกโกแลตเต็มเลยค่ะโอเค โอเคได้3ลูกแล้วนะคะเป็นอันว่า ก็ประมาณนี้นะคะพี่ต๋ำตักไอศครีมไม่ค่อยเก่งนะคะ เดี๋ยว พี่ต๋ำจะรอให้มันอ่อนตัวลงอีกนิดนึงนะคะแล้วก็จะได้ตักแบบลูกสวยๆนะคะโอเคค่ะวันนี้ไอศครีมของพี่ต๋ำก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ไปนั่งกินสบายๆเลยนะคะอากาศค่อนข้างจะเย็นนะคะแต่ว่าพี่ต๋ำก็ยังอยากกินไอศครีมอยู่ดีนะคะโอเคค่ะพี่ต๋ำก็คงจะต้องลาน้องๆไปอีกแล้วนะคะขอให้ทุกๆคนมีความสุขและก็สนุกกับการกินคีโตและ fasting นะคะและขอให้ทุกๆคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปลอดโรคปลอดภัยห่างไกลจากโควิดค่ะวันนี้ลาไปแล้วเจอกันใหม่ไม่ชาติต้องการนะคะบ๊ายบายค่ะ ตักมาตรงที่มีช็อกโกแลตพอดีเลยนะคะ เคี้ยวช็อกโกแลตกรุบๆเลยนะคะ อร่อยมากค่ะ